สวัสดีครับผมสัญชาติแคล้วทนงนะครับ อายุ 38 ปีนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เมื่อประมาณต้นปีนะครับ ต้นปีที่แล้วนะครับ ปี62ผมมีอาการวูบนะครับทำงานอยู่หน้ามืดนะครับ วูบแน่นหน้าอกนะครับ ก็เลยพบแพทย์นะครับ แพทย์ตรวจคลื่นหัวใจนะครับ มีกราฟหัวใจ ผิดจังหวะนะครับนิดนึงนะครับ หมอก็ให้ กลับไปพักผ่อนนะครับ ไม่ได้ให้ยาอะไรแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีขึ้น ก็ อีกวันหนึ่งผมก็ไปหาหมออีกรอบนะครับ ตรวจเลือด ผลเลือดก็ออกมามีผล คอเลสเตอรอลสูงนะครับไตรกลีเซอไรด์ก็สูงนะครับ200 กว่าทั้งสองตัวเลยนะครับ เกือบ300นะครับ แล้วก็ไขมันดีน้อย แล้วก็มีสภาวะไขมันพอกตับนะครับ ที่หมอบอก หมอก็บอกว่าต้องควบคุมพฤติกรรมนะครับในการกินนะครับ แล้วก็ต้องลดน้ำหนักนะครับ กลับบ้านไปหมอให้เกลือแร่มารับประทาน ผมก็เลยงงๆ ก็เริ่มลดอาหารนะครับ แต่ก็อาการวูบก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับบังเอิญพบ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ CoQ10 นะครับตัวนี้นะครับ ก็เลย add เข้าไปในไลน์นะครับ ลองถามกับผู้เชี่ยวชาญดู ก็เขาก็แนะนำให้ ลองสั่งมาทานตัวนี้ดูนะครับ ทานได้ประมาณเดือนกว่า อาการวูบเหนื่อยง่ายก็ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมทานมาแล้วประมาณ 6 เดือนนะครับ ตอนนี้อาการ ถือว่าเกือบปกตินะครับ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ เหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีบ้างนะครับ นานๆสักครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากตัวนี้มาก็ดีขึ้นมากนะครับ ที่สำคัญผมมีความดันสูงด้วยนะครับ ก่อนจะมาทานตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณ103 104 105นะครับ อยู่ประมาณนั้นไม่ลงนะครับ แต่พอทานตัวนี้ผมวัดไปเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ ลงมา119 75 68นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เป็นวิตามินนะครับเป็นวิตามินล้วนประมาณ 8 วิตามินที่สำคัญต่อร่างกายนะครับ ที่สำคัญระบบเลือดและก็ดูแลหัวใจนะครับ ท่านใดที่กำลังเป็นโรคความดันนะครับ ความดันโลหิตและก็ไขมันสูงนะครับ หัวใจนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ โอเคเลยครับ ตอนนี้ผมสามารถวิ่งได้วันละ10 โลได้สบายๆเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ